น้องบีมันมาแล้วโอ้โหสวยจัดน้องบีโหดจัดเลย โอ้โหไปแล้วน้องบีเอาน้องบีโดนตะครุบสู้เขาน้องบี สู้สู้ น้องบีสู้สู้โดนตะครุบอยู่ครับน้องบีโดนตะครุบอยู่สู้สู้น้องบี ไปน้องบี โอ้ยน้องบีมันมาหาพ่อแล้วน้องบีมันมาหาพี่ โอ้ยน้องบีโดนตะครุบอีกแล้ว สวยแล้วน้องบีกู เอาเอาอุ้ยไอ้บ้านี่โอ้ยน้องบีช่วยด้วยชิบหายแล้วโอ้โหเพียบเลยน้องบี ช่วยด้วยชิบหายแล้วน้องบี ช่วยที โอ้ my god แรปเตอร์วิ่งตามยอดเลยน้องบีของแท้ เรียบร้อยภารกิจสำเร็จรับรางวัลครับนี่อานกยักษ์น้องบี ตึงๆวันนี้ถึงวันที่เราจะต้องออกผจญภัยแล้วก็ทำภารกิจแบบจริงจังแล้วนะหลังจากนี้จะไม่มีภารกิจแบบกระจอกกระจอกให้หนูทำแล้วนะเพราะว่าหนูจะต้องเจอกับภารกิจที่มันยากขึ้นมากกว่าเดิมแล้วนะหลังจากนี้หนูทำใจไว้หรือยังเพราะว่าพี่น่ะจะอัปเกรด ยศให้กับหนูในแต่ละระดับด้วยหนูโอเคไหมที่จะรับภารกิจนี้
ว้าว หนูดีใจมากๆเลย ในที่สุดหนูก็ได้ออกผจญภัย ได้รับภารกิจที่แสนตื่นเต้นแล้ว วันนี้หนูมีความสุขมากๆเลย ที่จะได้รับความท้าทายใหม่
ได้เลยถ้าหนูต้องการที่จะเดินตามแบบหาความท้าทายนั้นได้เลยภารกิจแรกเดี๋ยววันนี้พี่จะให้ พี่ทีเล็ก เป็นคน บอกว่าจะเอา ภารกิจอะไร นี่ พี่ทีเล็กอยากจะให้น้องบีไปทำภารกิจอะไรในวันนี้ขอสักหนึ่งภารกิจสิจัดให้หน่อยได้ไหม
สำหรับภารกิจแรกที่พี่อยากจะให้น้องบีไปทำในวันนี้ก็คือ ภารกิจสังหารเจ้าแรปเตอร์ ภารกิจนี้ถ้าทำเสร็จแล้วเราจะได้อานของเจ้ากาลิมิมัสมาเป็นรางวัล
โอเคถ้าอย่างนั้นก็ได้เลยเดี๋ยวจัดให้ ก็พี่ทีเล็กบอกว่าอยากจะให้หนูอะไปทำภารกิจฆ่าแรปเตอร์ก่อนในวันนี้ หนูพร้อมที่จะสู้หรือเปล่าน้องบี
หนูน่ะ รู้สึกว่าหนูพร้อมตั้งแต่วันแรกที่หนูลืมตาขึ้นมาดูโลกแล้วพี่ วันนี้พร้อมสุดๆเลย
โอเคถ้าหนูพร้อมแล้วก็ไป ไปกันเลยน้องบีก็เดี๋ยวก่อนจะไปเดี๋ยวจะให้น้องดูก่อนว่านี่นะคืออาณาจักรของเราที่เรานะจะเปลี่ยนที่นี่ให้เป็นสวนสัตว์คือเราจะเอาสัตว์หายากมาใส่ไว้ในนี้เพื่อที่จะคอยดูแลเขาแล้วก็เลี้ยงดูเขา โอเคเพราะเราจะอนุรักษ์สัตว์ไว้นะน้องบีดังนั้นวันนี้จะนี่พี่จะให้น้องบีดูนี่ก่อนนี่ เห็นไหมอันนู้นส่วนแรปเตอร์อันนี้ก็จะเป็นกรงของกวางก็จะเป็นกวางบักสีนะซึ่งหาไม่ได้จากธรรมชาตินะน้องบีอ่าดูไว้ดูไว้ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกรงของแองกิโลนะ ก็จะเป็นแองกิโลบักสีนะเป็นแองกิโลหายากเหมือนกัน น้องบีก็ดูไว้นะเราจะช่วยกันแบบหาสัตว์ที่มันมีสีสันแปลกๆมาใส่ไว้ในนี้ นี่นี่อย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมสีสวยไหมสีสวยมากน้องบีเห็นเปล่า เออเราจะเอาน้องเขามาอยู่ในนี้แล้วเราก็จะดูแลเขานะครับเออส่วนฝั่งนี้จะเป็นกรงของอัลฟาเดี๋ยวเราจะต้องเอาอัลฟามาใส่กรงในฝั่งนี้โอเคน้องบีพอเข้าใจไหม
ว้าว สุดยอดไปเลย
เข้าใจใช่เปล่า
เข้าใจค่ะ แต่ตอนเนี้ยหนูอยากทำภารกิจมากๆเลยค่ะพี่
โอเคถ้าหนูอยากทำภารกิจก็ไปไปกันเลยเดี๋ยววันนี้ภารกิจแรกที่น้องบีจะต้องทำก็คือเปิดกระเป๋าก่อน ชวบฆ่า raptor โอเคน้องบีจะต้องฆ่า raptor ทั้งหมด น่าจะประมาณ กี่ตัววะห้าตัวถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่ห้าก็สามตัวโอเคถ้าน้องบีพร้อมแล้วก็ไปลุย ไปเลยไปเลยไปเลย มานี่มานี่ อืมเดี๋ยวอาจารย์ขอขี่คอแล้วกันโอเค จัดไปน้องบี นี่ภารกิจแรกนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเจอให้น้องบีนะครับไปสู้กับเจ้า raptor นะ โอเคเดี๋ยวจัดให้ โอเคนี่ ตั้งเป็น aggressive เรียบร้อยน้องบีลุย raptor น้องบี จัดไปอาจารย์ไม่รู้หรอกว่ามันกี่ตัวประมาณจำไม่ได้แปดตัว นี่เดี๋ยวมีรางวัลให้ด้วย อุ้ยทีเล็กสีขาว โอ้โหน้องบีน้องบีจะได้ซัดกับทีเล็กหรือเปล่าเนี่ย นี่ไงน้องบี raptor น้องบีมันมาแล้วโอ้โหสวยจัดน้องบีโหดจัดเลย โอ้โหไปแล้วน้องบีเอาน้องบีโดนตะครุบสู้เขาน้องบี สู้สู้ น้องบีสู้สู้โดนตะครุบอยู่ครับน้องบีโดนตะครุบอยู่สู้สู้น้องบี สู้เขา มาดูกันน้องๆว่าน้องบีจะสามารถเอาชนะได้เปล่าเอาเฮ้ยน้องบีวิ่งมาทำไมไปจัดการมันเออปะโถจะวิ่งมาหาทำไมเนี่ยเอามันวิ่งหนีน้องบีแล้วโอ้โหน้องบีซัดแล้วซัดแล้ว ซัดแล้ว เรียบร้อยตัวที่หนึ่งโอเคเหลืออีกสี่ตัวน้องบี เก่งเก่งมากอืมเก่งมากเก่งมากเก่งมาก เดี๋ยว นี่เอาคะแนนความเก่งไปเน่ดีใจหัวเราะใหญ่เลย <laughs> ดีใจดีใจน้องบีบอกดีใจโอเคไปไปหาตัวต่อไปน้องบี ตัวต่อไปตัวต่อไป หนูต้องทำภารกิจนี้ให้ครบ หนูถึงจะ ได้ยศเพิ่มขึ้นตอนนี้ พี่การยังอัพยศให้หนูไม่ได้นะน้องบีหนูต้องไปหาตัว ทำภารกิจนี่น้องบีอยู่นั่น ลุยเลย ไปน้องบี โอ้เฮ้ยน้องบีมันมาหาพ่อแล้วน้องบีมันมาหาพี่ โอ้ยน้องบีโดนตะครุบอีกแล้ว สวยแล้วน้องบีกู เอาเอาอุ้ยไอ้บ้านี่โอ้ยน้องบีช่วยด้วยชิบหายแล้วโอ้โหเพียบเลยน้องบี ช่วยด้วยชิบหายแล้วน้องบี ช่วยที โอ้ my god raptor วิ่งตาม เออน้องบีโอ้ฮะกูโดนกัด น้องบีสู้ด้วย เออน้องบีจัดไปแล้ว เออน้องบีน้องบีอีกตัวหนึ่ง เออ เออน้องบีมันอยู่นี่อย่าไปซ้ำศพมันจะกลายตัวนั้นน้องบี เออหลังแหวนไปอีกตัวหนึ่งน้องบีสู้เขาโอ้ สู้เขาเออโอ้ยกินก็กินทุบก็ทุบนี่แน่ นี่แน่น้องบีหลังแหวนหลังแหวนไปน้องบีบอกเรียบร้อยเสร็จแล้วน้องบี นี่คือรางวัล นี่ได้รางวัลมาแล้วด้วยนี่รางวัลเลยน้องบีรางวัลที่หนึ่งนี่ อานของเจ้ากาลีมีมัด armor อยู่ที่สองร้อยห้าสิบเจ็ดกันเลยทีเดียวเอาชัยโยหูหิวหน่อยเก่งมาก เก่งมากๆน้องบีเป็นไงบ้างความรู้สึกหลังจากที่ทำภารกิจนี้สำเร็จ
หนูรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกกับภารกิจนี้มากเลย ถ้ายังไงหนูอยากจะได้ภารกิจแบบนี้อีก เพราะมันจะทำให้หนูน่ะมีความสุขแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ พี่
ฮ่าน้องบีบอกน้องบีมีกำลังใจแล้วก็อยากรับภารกิจใหม่แล้วได้เลยถ้าน้องบีอยากรับภารกิจใหม่เดี๋ยวพี่การจะจัดมาให้เดี๋ยวดูซิว่ามีภารกิจอะไรที่เหมาะจะให้น้องบีทำในคลาสถัดไปก็ตอนนี้คลาสที่หนึ่งผ่านแล้วนะเดี๋ยวพี่การจะให้ของขวัญนะครับกับน้องบีเป็นหมวกเลเวลหนึ่ง นี่ใส่ไปเลยน้องบีนี่แหละคือหมวกเลเวลหนึ่งเป็นไง ดีไหม <laughs> นี่เลเวลหนึ่งเอาแค่หมวกนี้ไปก่อนเดี๋ยวเลเวลสองนะถ้าทำภารกิจต่อไปได้เดี๋ยวพี่การจะให้น้องบีน่ะได้ใส่หมวกหนังเลยดีใจไหม
ว้าว หนูดีใจมากๆเลย ที่หนูจะได้เลื่อนขั้น แล้วก็ได้ใส่หมวกหนังด้วย ว้าว
ใช่แล้วเดี๋ยวพี่การจะทำหมวกหนังไว้ให้ด้วยแต่หนูต้องทำภารกิจให้ผ่านก่อนนะถึงพี่การจะทำหมวกหนังให้โอเค
ว้าว หนูอ่ะพร้อมที่จะรับภารกิจต่อไปแล้วค่ะอาจารย์ ตอนนี้หนูมีไฟในตัวมากๆเลย
เฮ้ยน้องบีอะไร
เฮ้ยอะไร
โอ้โหอือหือ มันไม่ใช่ raptor ไปตีมันทำไมเฮ้ยน้องบีโอ้ my god นั่นมันไม่ใช่ raptor ไอ้หนู พอแล้วพอแล้วอุ้ยเนี่ยเด็กมันกำลังห้าวท่านผู้ชมคือเด็กมันกำลังมีไฟไง <laughs> เด็กมันกำลังมีไฟฮะเด็กมันกำลังคึกขนองแบบอยากจะทำภารกิจโอเคเดี๋ยวดูให้ภารกิจต่อไปคืออะไร ภารกิจต่อไปน้องบีอ่า อุ้ยภารกิจต่อไปยากอยู่น้องบี อุ้ยภารกิจนี้ยากมากๆเลยน้องบี เอาเป็นก่อนจะไปฆ่าแมงมุมน้องบีจะต้องทำภารกิจสู้กับหมีก่อน โอเค เดี๋ยวจะเปิดภารกิจสู้กับหมีให้น้องบี นี่แล้วก็บุปปิ้น ปืนยาวนี่โอเค น้องบี จัดไปภารกิจต่อไปน้องบีจะต้องสู้กับหมี น้องบีจะสู้หมีได้หรือเปล่าไหวไหม ถามก่อนไหวหรือเปล่าเนี่ยจะต้องสู้กับหมีแล้วนะ
ไหวค่ะพี่ เพราะเนี่ยคือจุดเริ่มต้นที่จะทำให้หนูแข็งแกร่งขึ้น วันเนี้ยหนูจะต้องแข็งแกร่งให้เหมือนพ่อโบได้แน่ๆเลย
เอาละได้เลยน้องบีถ้าน้องบีต้องการทำภารกิจก็จัดให้ไปเลยฮะท่านผู้ชมพาน้องบีไปสู้กับหมีกัน มา น้องบีของเราตึงพอ <laughs> เก่งมากน้องบีไปเลยไปเลยไปเลย ไปฮะน้องๆ พาน้องบีไปสู้กับหมีก่อน โอ้โคตรตึงเลยน้องน้องบีนี่ได้หมวกเลเวลหนึ่งแล้วอัพเลเวลมาแล้วหนึ่ง step อ่าว่าแต่หมีอยู่ไหนวะเดี๋ยวหาหมีก่อน นี่ไงน้องบี เจอแล้วเป้าหมายของเรา คือถ้าน้องบีอยากจะชนะผ่านภารกิจนี้ได้น้องบีต้องจัดการหมีตัวนั้น ลุยเลย โอ้โหไปแล้วน้องบีของเราสู้โอ้โหเอาเรื่องเอาดิ สู้เขาน้องบี สู้สู้น้องบีสู้สู้เรียบร้อยหูย โหดจังวะน้องบี ของแท้อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นหนูวิ่งไปไหนน่ะ น้องบีไปไหนเฮ้ยนั่นไม่ใช่หมีนั่นบีเวอร์ น้องบีอย่ามั่วดิเอาเวรกรรมอุ้ยเอาเอาโดนกัดเอาเอาน้องบีมั่วเกินนี่มันบีเวอร์ขนปุยปุยเหมือนกันโอ้โหตีกระเด็นเลยโอ้อะ เวรกรรมเหยื่ออารมณ์ไอ้น้องบีนั่นแมงปอโอ้โหน้องบีข้าง อุ้ยอุ้ยน้องบีข้างไปแล้วอุ้ยอุ้ยเอาท่านผู้ชมน้องบีข้างโอ้โหเฮ้ยข้างว่ะเด็กคนนี้ข้างไปแล้ว อ้าไม่หยุดพอแล้วอุ้ยอะไรเนี่ยเอาน้องบีพอแล้วเฮ้ย <laughs> น้องบีข้าง อุ้ยพอแล้วน้องบีโอ้แม่ง <laughs> ไม่ก่อนพอแล้วน้องบีหยุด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 น้องบีหยุดก่อนรอพี่ด้วยเอาเอาอารวาสใหญ่แล้วโอ้ยหยุดก่อน เดี๋ยวน้องบีโอ้จะไปไหนโอ้โหไอหมอนี่ดีนะต้นไม้เบรกไว้ เอานี่อือหือเดี๋ยวโอเค พอแล้วน้องบีไอหมอนี่นี่มันตึงเด็กมันคึกขนองครับ <laughs> เฮ้ยน้องบีนี่คึกขนองจัดเลยอยากจะทำภารกิจใจจะขาดนะโอเค ขาดไปแล้วหนึ่งตัวเลยหนึ่งตัวต้องเอาชนะหมีให้ได้อีกหนึ่งตัวน้องบี หาหมีก่อน ไหนไงน้องบีจัดเลย สู้เขา ไปแล้วน้องบีวิ่งไปหวดแล้วน้องๆเปิดแล้วน้องบีเปิดแล้วโอ้โหทุบ หลังแหวน ทุบหมีก็กัดสวน หลังแหวนเอาดิเอาดิเอาไอ้เอาคาโน่มายังไงจังหวะนี้ โอ้โหน้องบีหัวโอ้ยน้องบีหมวกขาด นี่แน่เรียบร้อยภารกิจของน้องบีเสร็จแล้วแต่ตอนนี้น้องบีกำลังซัดโอ้ยคาโน่เวลสี่ร้อยกว่า สี่ร้อยกว่า สี่ร้อยกว่าครับท่านผู้ชม เพศเมียเอาดิใครจะโหดกว่ากันเอาดิ เอ้ยขาหักไป ของแท้ เก่งจังวะ เอาชิปมาด้วยเอาชิปมาด้วยเดี๋ยวชิปไปชุบ เก่งจัดน้องบี พอแล้วเฮ้ยน้องบีหยุดก่อน หลุดรับอ่ะ ตึงเกิน
ย่าหมัดพิฆาตอสูร ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ หนูเก่งบ้างไหม
เออเก่งมากๆเลยน้องบีของแท้ เฮ้ยดีใจดีใจน้องบีบอก
ทุกครั้งที่มีการอัพเลเวลขึ้น มันทำให้หนูรู้สึกมีพลังมากๆเลย ว้าว
ภารกิจต่อไปเหรอเอ้ยน้องบีใจเย็นโอ้โหเวรกรรมน้องบีกู คึกขนองจริงเลย โอ้โหดูน้องบี อุ้ยน้องบีแมลงกัดว้าพึ่งต่อยพึ่งต่อยน้องบีช่วยด้วย อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 น้องบีช่วยด้วยโอ้โหโอ้โหไอ้แมลงบ้าเอา โอ้โหน้องบีใจเย็นๆดิน้องบีโอ้โหรู้ว่าคึกขนอง <laughs> ยังไม่ทันคุยกันเลยน้องบีนี่โหดจัดเด็กมันกำลังคึกโอเคเดี๋ยวดูอีกหนึ่งภารกิจนะครับน้องๆให้น้องบี อีกหนึ่งภารกิจอืม ภารกิจสู้กับอาเจนทวิต โอเค เดี๋ยวจัดให้น้องบี นี่เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวปลดล็อกอันนี้ก่อนเดี๋ยวหาภารกิจให้น้องบีก่อน ปลดล็อกปืน ปลดล็อกปืนนี่ นี่ภารกิจนี้น้องบีจะได้ของรางวัลนะเป็นอานกยักษ์นะก็คือสู้กับนกอาเจน โอเค หนูพร้อมที่จะไปสู้กับนกอาเจนหรือยังภารกิจนี้หนูจะได้อานกยักษ์เป็นของรางวัลนะ
ว้าว นี่หนูกำลังจะได้อานกยักษ์เป็นของรางวัลด้วย อีกหน่อยหนูก็คงได้ขี่นกยักษ์แล้วนะเฮ้ย
ได้เลยน้องบีเฮ้ยน้องบีเอาอีกแล้ว โอ้โหใจเย็นลูกใจรุ่นโอ้ยโอ้โหไอ้นี่ <laughs> เด็กมันโหดอ่ะแล้วก็นี่ในเมื่อน้องบีแบบทำภารกิจนี้สำเร็จ ตามสัญญาเดี๋ยวจะคราฟนี่เลย โอ้โหใช้หนังเยอะว่ะเอาไว้ก่อนน้องบี หมวกหนังหมวกหนังเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยทำวันหลังเดี๋ยวค่อยให้วันหลังเดี๋ยววันนี้เอาน้องบีเอา มารับภารกิจให้น้องบีก่อน นี่ไป ไปจัดการเจ้าอาเจนกัน หนูจะต้องจัดการเจ้าอาเจนห้าตัวหนูถึงจะได้รางวัลนะลูกนี่เดี๋ยวพาน้องบีไปทำ quest ฆ่านกอาเจนเพื่อรับอานกยักษ์ก่อน น้องบีพี่ก็โหดเกิน ตึงมากพี่บอกเลยของแท้ ไปไปไปมันอยู่ข้างบนเขาอะน้องบี รับรองตึงแน่ อ่าเจอแล้วน้องบีมันอยู่ข้างบน นู่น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  คือถ้าน้องบีอ่ะอยากจะ จัดการมันน้องบีจำเป็นจะต้อง เอาโอเคจัดเลยน้องบี น้องบีมันจะมาตีฉัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิน้องบีทุบ น้องบีทุบเรียบร้อยตัวที่หนึ่งแจ๋ว โอเคน้องบีอีกตัวหนึ่งกำลังมา ตัวนี้เลเวลเท่าไหร่โอ้ยสีดำมืดเลย เลเวลสี่สิบห้าน้องบีมาแล้วไอ้สีดำ แจ๋วจัดเลย เออตัวที่สองสำเร็จแล้วเก่งมากๆเลยน้องบี แจ๋วเก่งจริงเลยเด็กคนนี้ โอ้โห ภารกิจต่อไปภารกิจต่อไปตัวที่สอง เหมือนเดิมถ้าน้องบีอยากให้มันลงมาหาน้องบีน้องบีจะต้องจัดการ นั่นไงน้องบี ไปเลยน้องบีมันอยู่ลุย แจ๋ว เอาที่เอาที่ ไปวิ่งมาทำไม <laughs> ป่าป่าไม่มีตัวอะไรมาตีแหมน้องบีกลัวตัวอะไรจะมาตีพี่โอ้โหคอพับไป เจ๋งน้องบี แจ๋วแจ๋วแจ๋วเดี๋ยวดูดิแถวนี้มีอีกไหม ถ้ามีเดี๋ยวมันจะบินมาหาน้องบีอ่ะ โอเคเดี๋ยวพาไปหามันเองก็ได้ อืมวิธีล่อให้มันลงมาน้องบีจะต้องแบบ ซัดตัวอะไรแถวนี้ให้มันแบบ ตายก่อนเดี๋ยวมันจะลงมากินซากนี่คือเทคนิคในการเรียกมันลงมาน้องบี โอเคน้องบีไอตัวนั้นอยู่กับพื้น จัดการมันเลย นั่นน่ะตัวนั้นน่ะ ไปดิ เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยน้องบี จัดการเลยจัดการเลยเดี๋ยวขอกินไข่ก่อน อร่อย นั่นแหละว้าวน้องบีกระโดดข้ามหัวมันอยู่ข้างหลังน้องบี เออโอ้ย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 ไอ้บ้าเอ้ยโอ้ยเพียบเลยน้องบี โอ้โหช่วยด้วย น้องบีช่วยด้วยโอ้มันมาเพียบเลยน้องบีเอ้ยมันตายแล้วไอ้ตัวนั้นมันตายแล้ว เออนั่นแหละน้องบีจัดการ นั่นแหละน้องบีเจ๋งมาก โอเค สุดยอดน้องบีของแท้จริงเลยว่ะ เก่งมาก ดูซิแถวนี้มีอีกไหม นู่นไงน้องบีเจอเป้าหมายแล้ว โอเคเดินทาง เดี๋ยว ป้องกันไม่ให้เกมเด้งเดี๋ยวพี่การจะขอ save ไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเอาพี่การจะซื้อขนมเค้กให้แล้วกันเพื่อเป็นของรางวัล น้องบีเก่งมากโอ้โหแต่ตรงนี้วางเค้กไม่ได้ โอ้โหน้องบีเปิดแล้วน้องบีวิ่งไปเปิดเสือก่อนเลยดีมากนั่นแหละ เดี๋ยวพอเสือมันตายอาเจมันจะลงมากินเองนั่นแหละโอ้โหกระเด็นเลย มาแล้ว สองตัวเลย มาแล้วน้องบีมันมาแล้ว มาแล้วน้องบี เอาแล้วเอาแล้วน้องบี น้องบีบอกแกลงมาดิลงมาดิเออโหน้องบีเราตึงจริงว่ะเด็กคนนี้เก่งจริง อ้ว เด็กคนนี้เก่งจริงน้องๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยทุบหัวอุ้ยทุบ อ้วน้องบีช่วยด้วยเอาน้องไปหนึ่ง น้องไปหนึ่งไอตัวนี้ยังตามอยู่น้องบีช่วยด้วย ช่วยด้วยอ้าวมีสกิดน้องบีบอกเอาไอ้นี่สกิดโอ้ยตัวนี้เลเวลสูง น่าจะเป็นตัวสุดท้ายด้วยน้องบี มันยังไม่ตายน้องบี เออดูหุยโดนเตะหน้าเข้าไปน้องบี มันยังไม่ตายน้องบีจัดมัน โอ้ยน้องบีบอกย่อหลบย่อหลบ <laughs> น้องบีบอกใช้ skill ย่อหลบ เฮ้ยน้องบีขี้บ่อยอย่างวะ เออนั่นแหละน้องบีจัดมัน เออจัดเลยน้องบี สู้เขา เออสุดยอดเลยน้องบีของแท้ เรียบร้อยภารกิจสำเร็จรับรางวัลครับนี่อานกยักษ์น้องบี ตึงๆ armor เท่าไหร่แปดสิบโอ้โห armor น้อยไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรน้องบีแค่นี้ก็ถือว่าสุดยอด โอเค ต่อไป มีภารกิจตัวอะไรเอ่ยเอ่อ ทีเร็กว่ะน้องบี ต่อไปสู้กับทีเร็กดีกว่า ได้เลยปลดล็อกปืน กับเครื่องจักร เครื่องจักรเครื่องจักรเครื่องจักร เอาล่ะภารกิจต่อไปคือ น้องบี จะต้องสู้กับทีเร็ก โอเคเดี๋ยวจะพาน้องบีไปสู้กับทีเร็กเอง ฮ่าฮ่าถ้าพร้อมแล้วลุยเลยน้องบี เดี๋ยวจะพาน้องบีไปสู้กับทีเร็ก ตัวที่พี่การเจอไว้นะครับเป็นทีเร็กเลเวลสี่ร้อย โอเค เดี๋ยวขอตั้ง โต๊ะ kibble ก่อน เดี๋ยวตั้งโต๊ะ kibble ก่อน โอเค เดี๋ยวซื้อเค้กให้น้องบีก่อนนี่รางวัล จัดเต็มไปเลยน้องบีรางวัลรางวัลรางวัล เอาละ นี่น้องบีเอานี่ไป แล้วก็ลุยเลย หาทีเล็กกัน บนเขานี้มีไหม ทีเล็กอยู่ทางนี้ ถึงนี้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  โอ้โห น้องบี raptor ว่ะโคตรเยอะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห ไอตัวสีเขียวสวยมากน้องๆโอ้ยง่ายท้อง โอ้โหน้องบีตบยับน้องบีตบยับสุดยอดน้องบีของแท้สู้เขา เอาไอ้บ้านนี่มาหาพี่เฉย ไปแล้วไม่อยู่แล้วไปหาน้องบีก่อน โอเคน้องบีเก่ง วิ่งไปไหนอีกวะน่ะโอ้ยแองกิโลไม่เกี่ยวไอ้หนู แองกิโลไม่เกี่ยว วิ่งหลบมาหลบมาแองกิโลไม่เกี่ยวอะไอ้หนอ <laughs> โอเค ทางนี้ก็น่าจะมีทีเล็กมันชี้ไปแดนหนาวขี้เกียจไป แดนหนาวขี้เกียจไป ตึ๊ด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  ไม่มีว่ะ สองร้อยกว่าโอเคทางนี้น้องบี เสร็จไป ระยะสองร้อย อีกสองร้อยเมตรไอ้หนอ เขาบอกไปอยู่ด้านล่างอะ ไหนวะ นั่นไงน้องบี เอาละ ลุยเลยน้องบี โอ้ยเปิดก่อนได้เปรียบโอ้โหน้องบีเปิดไปแล้วสองดอกสองดอก เอาดิ เอาดิสู้เขาน้องบีโซ่โซ่น้องบีโซ่โซ่ เรียบร้อยโอ้โหน้องบีตึงว่ะ โอ้โหน้องบีพิชิตภารกิจ หุยน้องบีชนะหมดเลยโอ้โหสุดยอดเก่งมากๆเลยหนอ นี่ดีใจใช่ไหม นี่ดีใจ สุดยอดไปเลยน้องบีของเทว่ะ <laughs> สุดๆเป็นไงบ้างความรู้สึกหลังจากทำภารกิจผ่านเป็นไงดีใจไหม
หนูน่ะรู้สึกสนุกแล้วก็มีความสุขมากๆเลย ในการทำภารกิจเหล่านี้ เพราะสิ่งพวกนี้มันจะทำให้หนูแข็งแกร่งขึ้น แล้วหนูก็จะแข็งแกร่งให้เหมือนพ่อโบเลย แล้วหนูก็จะไปให้ถึงจุดสูงสุดของเกม Ark Mobile
ได้เลยเดี๋ยวรอบหน้า พี่การจะหาภารกิจมาให้น้องบีทำอีกนะครับ แต่วันนี้น้องบีต้องพักก่อนนะเพราะว่าเฮ้ยหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราต้องกลับบ้านไปพักผ่อนแล้วเอาละครับน้องๆก็สำหรับภารกิจพิชิตไดโนเสาร์นะครับสำหรับวันนี้น้องบีก็ทำได้สำเร็จรุ่ร่วงทุกอย่างเลยคือเก่งมากน้องบีเนี่ยเออยอมรับเลยเก่งจริงๆเลยนะครับน้องๆเอาละถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องบีด้วยนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าพี่การจะพาน้องบีไปทำภารกิจอะไรเดี๋ยวรอรับชมกันได้เลยครับ อี พี นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับน้องๆแล้วเจอกันใหม่นะบ๊ายบายสวัสดีครับสุดยอดไปเลยน้องบีแจ๋ว สุดยอด